สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี แฟนเพจ X นครปฐมทุกๆท่านนะครับผมนะ วันนี้มาไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเก่าแบงค์เก่าว่า X รับซื้ออะไรบ้างนะครับผม สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับผม รับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า X นครปฐมนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมไปด้วยกันว่า X รับซื้อเหรียญแบงค์อะไรบ้างนะครับผมนะ ที่พอมีราคาที่เขาสนใจกันที่เป็นรายการหายากๆต้องเป็นตัวไหนอะไรยังไงเดี๋ยว X พาไปรับชมนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านเลยนะครับผมรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า X นครปฐมนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกทุกท่านเลยนะครับผมนะรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า X นครปฐมนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับผมนะฮะรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่า X นครปฐมนะครับผมพรุ่งนี้ร้านเปิดเหมือนเดิมสิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้ามาหา X ได้นะครับผมนะรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูบริการเหรียญเก่าแบงค์เก่าตัวไหนที่เพื่อนๆนะครับพี่ๆอาจจะมีนะครับผมอาจจะได้ราคานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดตำหนินะครับผมจุดแตกต่างระหว่างเหรียญธรรมดากับเหรียญที่ที่มีราคานะครับบางตัวอาจจะเหมือนกันคล้ายกันแต่ราคาไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวนี้เอ็กพาไปดูจุดตำหนินะครับผมจุดแตกต่างระหว่างเหรียญเก่าแบงค์เก่าที่เพื่อนๆที่พี่มีนะครับผมนะแล้วมันอาจจะมีราคามากกว่าที่คิดนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วได้ยินเสียง X ชัดเจนรบกวนกดเลขหนึ่งให้หน่อยครับสวัสดีเพื่อนๆที่พี่ทุกท่านเลย นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูบริการเลยนะครับผมเหรียญเก่าแบงค์เก่าวันนี้ที่ X พามาดูนะครับผมนะรายการแรกนะครับผม X จะพามาดูเหรียญตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนะเหรียญบาทหลังวัดปีสองพันยี่สิบห้านะครับผมนะใครที่มีแบบนี้นะครับผมนะฟังให้ดีนะผมสวัสดีเพื่อนพี่เลยใครที่มีเหรียญบาทหลังวัดนะครับผมหลังวัดพระแก้วแบบนี้กดเลขสองห้าอีกด้วยครับ นะฮะใครที่มีเหรียญบาทวัดพระแก้วนะครับผมสวัสดีพี่ฟ้าหลังฝนด้วยนะครับผมกดเลขหนึ่งมาน่าจะได้ยินเสียงกันชัดเจนนะครับผมนะสวัสดีเพื่อนพี่ทุกท่านเลยใครที่มีเหรียญบาทวัดพระแก้วปีสองพันยี่สิบห้าแบบนี้กดเลขสองห้าอีกด้วยนะครับ นะฮะสวัสดีเพื่อนพี่ทุกท่านเลยนะผมใครที่มีเหรียญบาทวัดพระแก้วนะครับผมข้างหลังเป็นรูปวัดพระแก้วแบบนี้นะครับผมนะฮะข้างหน้าเป็นรูปรอเก้าแบบนี้กดเลขนะครับผม นะกดเลขสองห้าเอ็กดูหน่อยนะครับเดี๋ยววันนี้เอ็กพาไปดูกันที่เอ็กรับซื้อ สองพัน ถึง ห้าพัน ต้องเป็นแบบไหนนะครับเพื่อนๆที่ X รับซื้อ สองพัน เหรียญละ สองพัน ถึง ห้าพัน ต้องเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาพาไปดูด้วยกันใครที่มีเหรียญบาทวัดพระแก้วแบบนี้กดเลขสองห้า X ดูนะครับนะฮะแต่หน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X ได้นะครับเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับผมนะใครที่รับชมอยู่แต่หน้าจอรัวๆกดถูกใจเป็นกำลังใจให้ X ได้นะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกท่านเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบริการเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมนะฮะเหรียญบาทวัดพระแก้วปีสองพันยี่สิบห้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ X รับซื้อนะครับผมถ้าเป็นตัวปกติทั่วไปเนี่ยนะครับเหรียญนึงไม่เกิน สองถึงห้า บาททางด้านซ้ายมือนี่คือปกติทั่วไปนะครับผมนะเป็นเหรียญปกติทั่วไปที่ใครๆก็มีที่ใครๆก็พบเจอ นะฮะ นะเพื่อนๆดูตามนี้นะนะครับผมนะฮะเหรียญบาทวัดพระแก้วนะเพื่อนๆดูตามนี้เลยนะครับผมถ้าเป็นพระเศียรเล็กแบบนี้ X รับซื้อ สองพัน ถึง ห้าพัน เวลาที่เราเอามาเทียบกันนะครับเวลาที่ X เอามาเทียบให้ดูตรงนี้นะครับหลายๆคนบอกโอเค ดูออกเลยดูเข้าใจดูชัดเจนเลยว่าตรงแบบนี้เป็นพระเศียรเล็กนะครับผมนะดูออกและดูเข้าใจง่ายว่าตรงนี้คือพระเศียรเล็กแต่เวลาที่เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมีเหรียญบาทพระเศียรเล็กนะอยู่ด้วยกันอ่าไม่ใช่เหรียญบาทพระเศียรเล็กเหรียญบาทตัวธรรมดาอยู่ด้วยกันมันจะดูยากนะครับผมนะฮะมันจะดูยากเราจะดูไม่ออกว่าเอ้ยอันไหนพระเศียรเล็กกันแน่นะดูไปดูมาแล้วก็งงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญพระเศียรเล็กอยู่ในมือด้วยมีตัวธรรมดาด้วยเนี่ยดูไม่ยากเลยนะครับผมเพราะว่าทางด้านขวามือเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า หน้าของเอ่อท่านเนี่ยจะเล็กกว่าปกตินะคอก็จะเล็กกว่านะครับผมวิธีการดูนะครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนนะวิธีการดูเขาให้ดูตรงนี้นะครับผมนะฮะดอเด็กในคำว่าเดชตรงนี้นะครับผมนะถ้าเป็นดอเด็กหัวสั้นนะคือพระเศียรเล็ก ถ้าเป็นดอเด็กหัวกลมๆแบบนี้นะครับผมนะคือพระเศียรใหญ่ปกตินะแบบนี้ไม่มีราคาสองบาทถึงห้าบาท นะถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะดอเด็กหัวสั้นแบบนี้ สองพัน ถึง ห้าพัน นะครับผมแต่ X มีวิธีการที่ดูที่ง่ายสุดมากกว่านั้นนะครับผมและวิธีการดูให้ดูตรงชายผมตรงนี้ นะครับ ถ้าเกิดชายผมของเอ่อชายชายผมตรงนี้นะเป็นเส้นตรงแบบนี้นั่นคือตัวธรรมดาไม่มีราคานะครับผมถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับผมชายผมจะชี้ตรงมาตรงนี้แล้วมีอยากขึ้นอยากลงตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับบริเวณหน้าผากตรงนี้มีนะมีรูปสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ นะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมตามที่ X ชี้ไว้ตรงนี้นี่คือพระเศียรเล็กนะครับผมถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับผมก็จะขีด ขีดตรงไปแบบนี้เลยเส้นผมจะขีดตรงไปแบบนี้เลยนั่นคือเหรียญธรรมดานะถ้าเป็นถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับผมนะ นี่ดูตรงนี้จะง่ายสุดนะถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับเส้นผมจะขีดตรงมาตรงนี้แล้วมีหยักขึ้นหยักลงเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงหน้าผากอันนี้คือพระเศียรเล็กนะครับเวลาดูให้สังเกตตรงนี้จะง่ายสุดเลยนะครับผมเวลาดูให้สังเกตตรงนี้จะง่ายสุดข้างหลังไม่มีอะไรนะครับผมข้างหลังคือวัดพระแก้วเหมือนกันข้างหลังไม่แตกต่างกันเลยนะครับที่มันแตกต่างกันก็คือด้านหน้า นะครับผมถ้าเป็นพระเศียรเล็กนะครับผมนะฮะเหมือนที่เอ็กบอกไว้ให้ดูตรงนี้เลย นะครับให้ดูตรงนี้เลยตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ หน้าผากของพระองค์ท่านจะมีสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่คือเหรียญบาทพระเศียรเล็กนะจะได้ดูง่ายๆนะครับผมวิธีการดูดูง่ายๆตรงนี้เลยเผื่อว่าบางทีเพื่อนๆเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆมีนะครับผมนะฮะ มันจะอาจ เปลี่ยนเป็นเงินได้มากกว่าที่คิดนะครับผมถ้าเป็นตัวธรรมดามันสองถึงห้าบาทไงนะครับผมถ้าเป็นพระเศียรเล็กเนี่ย สองพัน ถึง ห้าพัน เลยนะครับราคาห่างกันเป็นพันเลยนะครับผมพันเท่านะครับผมนะฉะนั้นดูให้ดีๆว่าใช่พระเศียรเล็กหรือไม่นะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันต่อนะครับผมอ่ะต่อไปใครที่มีเหรียญห้าสิบตังค์แบบนี้นะครับผมใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามแบบนี้กดเลข เก้าสาม เอ็กซ์ ดูนะครับ นะฮะใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามแบบนี้กดเลข เก้าสาม เอ็กซ์ ดูหน่อยนะครับผมวันนี้เดี๋ยว X พาไปดูนะครับผมห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามเนี่ยนะครับผมแบบไหนถึงจะมีราคานะครับผมแบบไหนราคา สี่ห้าร้อย แบบไหนราคา สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับผมใครที่มีเหรียญบาทเหรียญบาทขอไปเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองสี่เก้าสามแบบนี้นะครับผมนะฮะ นะครับผมกดเลข เก้าสาม เอ็กซ์ ดูหน่อยนะครับผมนะใครที่มีเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองสี่เก้าสามแบบนี้กดเลข เก้าสาม เอ็กซ์ ดูหน่อย X พยายามหามุมไฟนะครับผมเพื่อจะให้เพื่อนๆดูได้ง่ายๆนะครับผมตรงนี้ก็น่าจะง่ายแหละ นะครับอ่ะสองเหรียญสองเหรียญนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับเพื่อนๆพี่ลองดูให้ดีนะครับผมนะฮะ ทางด้านซ้ายมือ X เนี่ยคือตัวปกติธรรมดานะครับผมทางด้านซ้ายมือ X เนี่ยคือตัวปกติธรรมดานะครับผมราคารับซื้อประมาณเหรียญละสิบถึงยี่สิบบาท ทางด้านขวามือ X คือเขาเรียกว่าเหรียญตัวหนานะครับผมตัวนี้คือตัวที่มีราคา X รับซื้อสามร้อยถึงห้าร้อยนะวิธีการดูให้ดูตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ง่ายสุดเลขห้ากับเลขศูนย์ถ้าชิดกันคือมีราคาแพง นะครับถ้าเลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันแบบนี้ราคาไม่เกินสิบถึงยี่สิบบาทนะครับเหรียญห้าสิบตังค์ปีสองสี่เก้าสามเลขห้ากับเลขศูนย์ต้องชิดกันถึงจะมีราคาแพงนะครับเพื่อนๆถ้าเลขห้ากับเลขศูนย์ห่างกันคือตัวปกติธรรมดาราคาไม่เกินสิบถึงยี่สิบถ้าเลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาทนะฉะนั้นใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามพลิกมาดูได้เลยนะครับผมถ้าตรงตามนี้ติดต่อ X มาได้เลย นะครับถ้าตรงตามนี้เลขห้ากับเลขศูนย์ชิดกันแบบนี้ติดต่อ X มาได้เลยนะครับผมนะฉะนั้นใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ต้องดูให้ดีว่าตรงตามที่ X ต้องการไหมนะครับผมไม่ใช่ว่าราคามันจะเท่ากันทุกเหรียญนะครับราคาไม่เท่ากันนะครับผมของที่หายากราคาจึงแพงกว่านะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับผมอ่ะต่อไปมาดูกันต่อนะครับผมเหรียญที่หลายๆคนสามารถมีและพบเจอได้บ่อยนะครับผมใครที่มีเหรียญบาทตาคุดแบบนี้กดเลขหนึ่งเจ็ดให้ดูนะครับ นะฮะใครที่มีเหรียญบาทตาคุดแบบนี้กดเลขหนึ่งเจ็ดให้ดูนะครับนะฮะเหรียญบาทตาคุดนะครับผมถ้าเป็นแบบที่ X ถืออยู่ในมือนี้นะครับผมนะฮะ X รับซื้อนะครับผมนะราคารับซื้อนะครับเหรียญละห้าร้อยถึงห้าพันบาท นะฮะ ใครที่มีเหรียญบาทตาคุดปีสองพันสิบเจ็ดต้องดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะใครที่มีเหรียญบาทตาคุดปีสองพันสิบเจ็ดต้องดูตรงนี้นะเพื่อนนะดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจับแบบนี้นะครับผมนะจับด้านครุฑแบบนี้ก็ได้หันหัวขึ้นนะครับผมแล้วก็พลิกดูนะครับหมุนไปทางซ้ายหรือหมุนไปทางขวาก็ได้ นะครับถ้าด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกัน X รับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงห้าพันบาท นะครับย้ำว่าดูให้ดีนะครับผมหมุนดูให้ดีก่อนว่าหันขึ้นไปทางเดียวกันไหมนะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละห้าร้อยถึงห้าพันบาท นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้หมุน ไม่ได้หมุนไปทางเดียวกันนะเพื่อนๆนะถ้าเขาไม่ได้หมุนขึ้นไปทางเดียวกันนะครับผมนะเขาหันไปคนละทาง นะครับราคารับซื้อตอนนี้ไม่เกินเหรียญละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาท นะครับคือโดยปกติทั่วไปแล้วนะเหรียญบาทตราครุฑปีสองพันสิบเจ็ดเนี่ยนะครับผมเขาจะหันไปคนละทางอยู่แล้ว นะครับถ้าหันไปคนละทางแบบนี้คือตัวปกติธรรมดาราคารับซื้อเหรียญหนึ่งนะครับผมไม่เกินนะเพื่อนๆนะไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท นะครับผมต้องมีเป็นร้อยๆเป็นพันๆเหรียญถึงจะมีราคาแพงนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เหรียญเดียวรับเลยนะครับห้าร้อยถึงห้าพันถ้าใหม่ๆสวยๆวิ้งๆไม่ผ่านการใช้งาน X รับซื้อเหรียญละ ห้าพัน นะครับผมฉะนั้นเพื่อนๆดูให้ดีๆก่อนนะครับผมว่าเหรียญบาทตาคุดปีสองพันสิบเจ็ดที่เพื่อนๆมีนั้นนะครับผมใช่ใช่ หัวตรงกันไหมเสียนตรงกันไหมนะครับผมถ้าเสียนตรงกันถึงจะมีราคาแพงนะครับผมถ้าหันตรงกันข้ามราคาไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทในสภาพผ่านการใช้งานนะครับผมร้อยหนึ่งแบบนี้ X รับซื้อ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท นะฮะฉะนั้นเพื่อนๆพี่ดูให้ดีๆก่อนว่าเหรียญบาทตาคุดที่เพื่อนๆพี่มีอยู่ในมือนั้นได้หันขึ้นไปทางเดียวกันไหมนะครับถ้าหันขึ้นไปทางเดียวกันรับซื้อเหรียญละนะครับผมห้าร้อยถึงห้าพันนะครับผมแบบนี้ห้าร้อยถึงห้าพันถ้าหันคนละทางเหรียญนึงไม่เกินยี่สิบ นะผมถึงยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะผมต้องหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ถึงจะมีราคาแพงนะครับนะฉะนั้นดูให้กันดูกันให้ดีๆก่อนว่าใช่ตัวที่มีราคาแพงไหมใช่ตรงกันตามที่เอ็กต้องการหรือเปล่านะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้พิมพ์กดได้ค่าอีกด้วยครับนะฮะใครที่มีเหรียญห้าบาทแบบนี้กดได้ค่าอีกด้วยครับ นะฮะเหรียญห้าบาทนะครับผมนะอาจจะมีราคามากกว่าที่คิดนะครับผมเพื่อนๆดูตามนี้ได้เลย ชัดไหมเอ่ยนะครับผมเหรียญห้าบาท X รับซื้อทั้งหมดสองปีนะครับผมถ้าเป็นปีสองพันสี่สิบ X รับซื้อเหรียญละ สี่พัน นะครับถ้าเป็นปีสองพันสี่สิบหกแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นปีสองห้าสี่หกไม่ชัดเนาะ อ่ะเรามาดูกันต่อ นะครับถ้าเป็นปีสองห้าสี่หกแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท นะครับอยู่ที่สภาพความสวยงามสตาร์ทอยู่ที่สามร้อยนะครับถ้าไม่ชำรุดนะครับผมแต่ถ้าปีสองห้าสี่ศูนย์แบบนี้ X รับซื้อเหรียญละ สี่พัน นะครับถ้าเป็นปีอื่นๆที่ไม่ใช่ปีสี่สิบกับสี่สิบหกเพื่อนๆใช้ซื้อขนมได้เลยปีสามสิบเอ็ดเก่ากว่าสองปีนี้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายากกว่านะครับฉะนั้นเพื่อนๆใช้ซื้อขนมได้เลยที่ X ต้องการเหรียญห้าบาทต้องเป็นปีสี่สิบกับสี่สิบหกเท่านั้น นะครับสี่สิบ X รับซื้อ สี่พัน จำนวนการผลิตมีแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญสี่สิบหก X รับซื้อ สามร้อยถึงห้าร้อย จำนวนการผลิตมีแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับผมนะฉะนั้น ที่ X รับซื้อเพราะอะไรเพราะว่าเขาเป็นเหรียญหายากนะเป็นปีผลิตน้อยนะผมถึงได้มีราคาแพงนะเป็นปีหายากเป็นปีผลิตน้อยถึงได้มีราคาแพงนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเอาปีไหนมาขายไม่ใช่ไม่ได้นะก็เหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับเวลาที่เขารับซื้อกันนะครับเขาจะรับซื้อตามความหายากปีไหนหายากเขาก็รับซื้อปีไหนหาได้ง่ายๆเขาก็ไม่ได้รับซื้อนะครับผมนะฮะอย่างเหรียญตัวนี้นะครับผมนี่ก็เป็นเหรียญหายากอันหนึ่งนะครับผมใครที่มีเหรียญบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต้องดูตรงนี้นะครับจริงๆแล้วเหรียญบาทเนี่ยจะเป็นปีไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เหรียญที่ระลึกนะยกเว้นกาญจนาภิเษกนะครับผม นะเหรียญบาทเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีเลยถ้าด้านหัวและด้านก้อยหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละสามร้อยถึงห้าร้อยบาท นะครับอย่างเหรียญบาทปีสองสี่หกหนึ่งโดยปกติทั่วไปเขาจะหันไปคนละทางแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญแปลกนะครับผมนะเหรียญนี้เป็นเหรียญแปลกหันขึ้นไปทางเดียวกันนี่ X รับซื้อสามร้อยถึงห้าร้อยนะฉะนั้นใครที่มีเหรียญแปลกๆที่มันแตกต่างจากอันอื่นเพื่อนๆพี่ๆสามารถส่งภาพ X ดูกันได้ นะฮะเพื่อนๆพี่ๆสามารถส่งภาพ X ดูกันได้ว่าเอ้ยอันนี้มันแปลกอะ X ลองดูดิว่าได้ไหมอ่าไม่เป็นไร X ดูให้นะครับผมนะ เหรียญสิบบาทก็เหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะใครที่มีเหรียญสิบบาทกดเลขสิบให้ X ดูหน่อยครับ นะใครที่มีเหรียญสิบบาทเก็บสะสมไว้เยอะๆกดเลขสิบ X ดูหน่อยครับนะฮะวันนี้ X จะพามาดูเหรียญสิบบาทนะครับผมนะที่เขารับซื้อกันนะครับผม เหรียญสิบบาทปีแรกที่ X รับซื้อนะต้องเป็นปีสองห้าสามหนึ่งนะครับถ้าเป็นปีสองห้าสามหนึ่งแบบนี้ X รับซื้อเหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท นะครับเหรียญละเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าอยู่ในแพ็คสีเขียวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะอยู่ในแพ็คสีเขียวๆแบบนี้นะ X รับซื้อ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมนะ หนึ่งพันสองร้อย บาท อยู่ในแพ็คสีเขียวๆนี้ราคาจะแพงกว่าถ้าเป็นเหรียญเปล่าๆแบบนี้เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับผมเหรียญสิบเนี่ย X รับซื้อทั้งหมดสามปีนะมีปีสามหนึ่งนะครับผมปีสี่หนึ่งแบบนี้ก็ขายได้นะครับปีสี่หนึ่งแบบนี้ X รับซื้อห้าสิบ นับถึงห้าร้อยเหรียญละห้าสิบถึงห้าร้อยบาทและที่มีราคาแพงมากๆคือเหรียญสิบบาทปีสองห้าสามสามนะครับ X รับซื้อเหรียญละ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านนะครับผมอันนั้นจำนวนการผลิตมีแค่หนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้น นะครับหายากมากๆนะครับฉะนั้นใครที่มีตรงตามนี้ติดต่อ X มาได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะใครที่มีตรงตามนี้ติดต่อ X มาได้เลยนะครับผมนะรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่านะครับผม X นครปฐมนะครับผมยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านยินดีตอบคำถามแล้วก็นะครับผมยินดีตอบคำถามยินดีคุยนะครับผมยินดีตอบข้อสงสัยเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมตอนนี้ X ก็อยู่ประจำอยู่ที่หน้าร้านนะครับผมนะพรุ่งนี้ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเหมือนเดิมนะครับผมนะใครที่ต้องการเอาเหรียญเก่าแบงค์เก่ามาให้ X ดูนะครับพรุ่งนี้เปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผม X นครปฐมนะครับ ติดต่อมาได้เลยใครอยากเข้ามาเข้ามาได้เลยนะครับผมรับจริงซื้อจริง X นครปฐมครับ